ไอ้ผู้กองค้างแกตายแน่ฉันจะแย่งของแกให้หมด
เออผู้กองรู้หรือยังว่าใครเป็นคนจับมาตัว
ฉันก็ยังไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้ได้ยังไง ก็เห็นหน้ามันจัดๆอยู่ทำไมจะไม่รู้ ไม่สงสัยละ ไปก่อน
สนใจทำไมแดงไหมคะ
เอ่ม แดอะไรคะ
แดดีแดแดแด
เออฉันนึกว่าอะไรเอาไปใช้กับตัวเองเถอะ